สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหาคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการกำจัดหนู โดยให้สัตว์เลี้ยงของเราปลอดภัยครับ วิธีนี้นะครับผมเผอิญไปพบเจอ ในห้างนะครับ ตามห้างตามข้างๆห้างลานจอดรถของห้างเนี่ย เราจะสังเกตว่ามันมีกล่องสีขาวๆนะครับ วางอยู่เป็นจุดๆ ผมก็เลยอ๋อ มันเป็นวิธีการที่ว่าหมาจรจัดหรือแมวหรือ สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันไม่เข้าไปก้ำกายมันเป็นที่วางเหยื่อกำจัดหนูนั่นเอง อุปกรณ์นะครับก็คือมีกล่องใส่รองเท้า อันนี้ผมซื้อมาจากร้าน 20 บาทนะครับ แล้วฝามันจะเป็นฝา ใสๆนะครับ ผมก็เอา สีสเปรย์นะครับ สีดำมา พ่น ไว้ให้มันมืดๆหน่อยนะครับ หนูมันก็จะได้คิดว่าปลอดภัยต่อมาครับ เพื่อนๆก็ให้เราเจาะ ทางเข้านะครับ เจาะทางเข้าแบบนี้นะครับ เจาะทางเข้าแล้วก็เอาไฟ ลนนะครับ แล้วก็ แหงนกันน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกันน้ำเข้าไปข้างใน ส่วนข้างในนะครับ เพื่อนๆก็ให้เอาตูดตัดตูดขวดน้ำครับมาแบบนี้ นะครับสำหรับวางเหยื่อไว้ภายในนะครับเนี่ย สำหรับวางเหยื่อไว้ภายใน เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเผื่อว่ามันมีน้ำเข้ามาเนี่ย ถ้าเราไปวางเหยื่อกำจัดหนู ไว้เลยนะครับ มันอาจจะเปียกได้นะครับ แล้วก็จะเลอะเทอะไปหมด เราก็จะใช้ตูดขวดน้ำนะครับ วาง ไว้ด้านในแล้วก็ใช้เหยื่อกำจัดหนูนะครับ อะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นที่วางเราก็จะใส่ไว้ในนี้ แล้วก็ปิดฝาครับนำไปวางไว้ในที่ที่ หนูชุกชุมนะครับ ผมก็จะนำไปวางไว้ที่โรงจอดรถนะครับ เพราะว่าหนูเนี่ยชอบมากัดสายไฟมากเลย นะครับ โดนไปหลายครั้งต่อสายไฟ ก็จะใช้วิธีนี้ในการกำจัด แล้วก็จะวางไว้ใต้ซิงค์น้ำในครัวครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ คลิปนี้ก็มีง่ายๆเพียงเท่านี้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ